ค่ะเรามาดู วัตถุดิบนะคะว่าตำยำกะเทยยกร้านนะคะว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะคะอันนี้เราปรุงน้ำแล้วนะคะทุกคนมาเรามาดูเลยว่าทางร้านใส่อะไรไปบ้างนะคะทุกคน ค่ะใส่ตระกูลไก่นะคะทุกคนมีตีนไก่มีเล็บมือนางนะคะแล้วก็มีไข่แดงเค็ม แล้วก็ใส่ทะเลนะคะทุกคนทะเลจะมีกุ้งสดกุ้งลวกนะคะมีปูจืดมีปูม้ามีแมงกะพรุนแล้วก็ปลาหมึกนะคะทุกคน ตามด้วยหมูยอทั้งเส้นทั้งเป็นก้อนนะคะทุกคน หอยแครงค่ะ ตามด้วยแซลมอนนะคะทุกคน อันนี้คือแบบราคาแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเองนะคะทุกคน คือเรามีอะไรในร้านคือเราใส่หมดเลยนะคะทุกคน ก็ เราก็จะตามด้วยหอมแดงกับไหลบัวแล้วก็ใบเลื่อยนะคะทุกคนมันจะเป็นตำแบบเกาเหลานะคะทุกคนแล้วก็จะได้กลิ่นแบบว่ายังไงอะ ได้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 กลิ่นทั้งแบบรสชาติส้มตำกับยำรวมกันนะคะอันนี้เป็นเมนูส้มตำยำกะเทยยกร้านนะคะทุกคนอันนี้ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนนะ ใครอยากกินมาทานที่ร้านได้เลยนะคะทุกคนมีทุกสาขานะทุกคน อันนี้คือเมนูเดียวคือคือครบเลยนะคะคือถ้ากินกันหลายๆคนนะคือคุ้มมากเลยคือต้นหลิวให้เยอะมากเลยนะคะทุกคนเนี่ย เนี่ย นี่คือ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะทุกคนคือคือแต่ได้ทุกทุกอย่างในร้านเลยนี่ นี่เหมาจ่ายไปเลยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทจะได้อรรถรสแบบว่ากินทั้งส้มตำแล้วก็กินทั้งยำนะคะในครกเดียวนะคะใครมีใครอยากลองนะคะมาลองได้ที่สาขาลุมพินีรังสิตคลองหนึ่งนะคะหรือว่ามีทุกสาขาเหมือนกันค่ะทุกคนอืมฝากไปด้วยนะคะส้มตำยำกะเทยยกร้านค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน